ซึ่ง สินค้าบริการต่างๆเนี่ยที่ เราเห็นมานะคะ เราก็ควรที่จะเป็นไงคะ ใช้วิจารณญาณในการซื้อนะคะ ในการ คิดก่อนว่า สรรพคุณสินค้านี้มันน่าเชื่อถือไหมนะคะ มันอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงหรือไม่นะคะ เอาละค่ะ มาดูนะคะ การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลและการเผยแพร่ข้อมูลนะคะ นักเรียนเคยมีประสบการณ์ใช้สื่อโซเชียลออนไลน์ในการสนทนากับเพื่อน ครูหรือพ่อแม่บ้างหรือไม่ อันนี้ตอบได้เลยนะคะว่าเราใช้กันใช่ไหมคะ เพราะว่าเรา เรียนออนไลน์นะคะ ขณะนี้เราก็กำลังใช้อยู่ด้วยนะคะ ใช้สื่อโซเชียลในการที่จะมาเรียนวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ แล้วมันก็เป็นไงคะ มีความง่าย มีความสะดวกต่อการเข้าถึงนะคะ สามารถเข้าถึงได้ง่ายนะคะ ทุกเพศทุกวัยเข้าถึงได้เลยนะคะ ทีนี้เราจะมาดูมารยาทและการใช้ภาษาในการติดต่อสื่อสารผ่านทางออนไลน์นะคะ ผ่านช่องทางออนไลน์ มารยาทนะคะ และการใช้ภาษาในการติดต่อสื่อสารผ่านทางออนไลน์ ข้อที่ 1 ใช้ถ้อยคำสุภาพ คำสุภาพนะคะ ไม่มีคำหยาบคายนะคะ พิมพ์แบบ อะไรอ่ะ ครูเคยเห็นนะ พิมพ์คอควาย เว้นวรรควอแหวน เว้นวรรคยอยักษ์อย่างเงี้ย ก็เป็นคำไม่สุภาพนะ แต่เขาเป็นไงคะ เขาก็พยายามที่จะทำให้เป็นไง ให้ดูเหมือนสุภาพ แต่จริงๆแล้วก็เป็นการพิมพ์คำไม่สุภาพนะคะ ไม่สมควรที่จะพิมพ์ลงไปนะลูกนะ ข้อ 2 ปฏิบัติตามกฎกติกาและมารยาทหรือเจ้าของกระทู้ที่แต่ละเว็บไซต์กำหนดนะคะ อย่างเช่นเหมือนอย่างเว็บไซต์ Facebook อย่างเงี้ย Facebook ก็จะมีว่าห้ามโพสต์ fake news fake news คือข่าวปลอมนะคะ แล้วก็ อะไรอ่ะ ถ้ามีคำหยาบคาย มีรูปภาพสยดสยอง มี อะไรที่มันดูแล้วแบบว่าไม่เหมาะสมอะค่ะ ทาง Facebook เขาก็จะมีการแบนนะคะ เราเองเป็นไงคะ เป็นผู้ใช้ Facebook ใช่ไหมคะ เราก็ต้องระมัดระวังสิ่งต่างๆเหล่านี้ ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นไง ID เราถูกล็อกใช้งานไม่ได้นะคะ หรือว่าอาจจะมีเพื่อนแจ้งว่า โพสต์ของเราไม่เหมาะสมอย่างเงี้ยนะคะ ก็ควรที่จะระมัดระวัง ข้อ 3 ค่ะ ให้เครดิตแหล่งที่มาข้อมูลเสมอ เมื่อมีการนำข้อมูลผู้อื่นมาใช้ อย่างเช่นเราจะทำรายงานนะคะ เราไปเอาข้อมูลในเว็บไซต์ต่างๆนะคะ เราก็ต้องมีการอ้างอิงด้วยนะคะ Copy link อ้างอิงมาเลยค่ะว่า เราเอามาจากเว็บไซต์อะไรนะคะ เพื่อเป็นการทำไมคะ ได้ชี้แจงนะคะ ที่มาของข้อมูลนะคะ ว่านำมาจากแหล่งไหนนะคะ ข้อ 4 ไม่แชร์ข้อมูลผิดๆหรือภาพที่ไม่เหมาะสมนะคะ ข้อมูลผิดๆตอนนี้เราก็มักจะใช้ทับศัพท์นะคะว่า fake news นะ สักครู่นะคะ ครูการชั่วโมงนี้เรียนกับครูการค่ะ ครูการอยู่ห้องวิชาการเก่า ตะวัน เดินมาถามว่าครูสอนชั้นไหนอยู่ อ้าว ภาพที่ไม่เหมาะสม เช่น ภาพอะไร ภาพลามกอนาจารนะคะ ภาพ การก่ออาชญากรรมอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นภาพที่ไม่เหมาะสมนะคะ เราไม่ควรจะแชร์นะคะ ครูเคยเห็นแบบแชร์ภาพ ภาพศพคนอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ข้อความว่า ขออภัยที่แชร์ภาพไม่เหมาะสม แล้วถ้ารู้ว่าไม่เหมาะสมควรแชร์ไหมคะ ไม่ควรจะแชร์นะคะ แล้วก็การแชร์ข้อมูลผิดๆนะคะเนี่ย อันนี้เนี่ยมีพรบคอมพิวเตอร์รองรับอยู่นะคะ เราเนี่ยอาจจะที่จะถูกจับได้ ถูกจำคุกนะคะ หรือ โดนปรับเงินตามมาตราความผิดนะคะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะ เวลาเพื่อนส่งข้อมูลอะไรมา ถ้าเราอยากแชร์ต่อเราต้องเป็นไงคะ ทำการเอาข้อมูลนั้นไป search หาก่อนนะคะว่า ข้อมูลนี้เนี่ยถูกต้องหรือยัง มีความน่าเชื่อถือหรือยังนะคะ ถ้าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องเราก็แชร์ต่อได้ แต่ถ้าเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง เราก็เป็นไงคะ ไม่ควรแชร์ต่อ แล้วก็ควรที่จะบอกเพื่อนให้ทราบด้วยว่าข้อมูลที่เธอแชร์มานี้ เป็นข้อมูลผิด เป็น fake news นะคะ มีความผิดทางพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ไม่สร้างความรำคาญแก่ผู้อื่น ข้อความ หรือคลิปหรืออะไรก็ตามที่เราแชร์เราทำไปเราลงในโซเชียลของเรานะคะ ต้องไม่สร้างความรำคาญแก่ผู้อื่นนะคะ อันนี้เนี่ยครูยกตัวอย่าง เคยเห็นแบบ เขาโพสต์ลิงก์อีเมลค่ะ โพสต์อีเมลแบบรัวๆๆแบบเยอะๆใน Facebook นะคะ แล้วกว่าที่ว่าเราจะเลื่อนผ่านโพสต์นั้นได้เนี่ยคือต้องเลื่อนนานมากใช้เวลาเป็นนาทีในการเลื่อนผ่านนะคะ อันนี้ต้องแบบระมัดระวังนะคะ คือใส่ข้อความเยอะเกินไปนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ไม่ละเมิดสิทธิและไม่กลั่นแกล้งผู้อื่นนะคะ ไม่ละเมิดสิทธิและไม่กลั่นแกล้งผู้อื่น อันนี้อย่างเช่น เราโพสต์ข้อความที่เป็นการล่วงละเมิดผู้อื่นนะ คือไปโพสต์ด่าคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ หรือเอารูปคนอื่นแชร์เข้ามาใน Facebook ของเรา แล้วเราก็บอกว่าคนนี้เนี่ยไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ คนนี้ทำผิด ตามกฎหมายนู่นนี่นั่น ซึ่งเขาไม่ได้ทำผิดอะค่ะ การโพสต์แบบนี้เรียกว่าเป็นการโพสต์กลั่นแกล้งนะคะ แล้วก็ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นนะคะ เราก็ไม่ควรกระทำนะคะ การใช้สื่อโซเชียลเนี่ยควรที่จะใช้ให้เหมาะสมนะคะ แล้วก็ต้องคำนึงถึงมารยาทด้วยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเรา ไม่คำนึงถึงมารยาทนะคะ และความถูกต้องนะคะ อาจจะเป็นภัยร้ายกลับมาที่เรานะคะว่า เราเนี่ยใช้สื่อโซเชียลไม่เหมาะสมนะคะ อาจจะขั้นต่ำๆขั้นที่แบบว่าไม่รุนแรงก็คือ Facebook อาจจะโดนล็อกโดนบล็อกอย่างนี้ได้นะคะ แต่ถ้ารุนแรงก็คือมีการทำผิดพรบคอมพิวเตอร์ มีการนำโพสต์ของเราไปแจ้งความอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจที่จะถูกจับดำเนินคดีได้นะคะ นักเรียนมาดูนะคะว่าข้อความหรือบทสนทนาต่อไปนี้น่าเชื่อถือหรือไม่ เป็นข้อความส่งเข้ามาในแชท Facebook นะคะ คุณคือผู้โชคดีอ๋ออันนี้ส่งในไลน์ส่งในไลน์ คุณคือผู้โชคดีได้รับเงินสด 1,000 บาท เพียงแค่คลิกเข้ามาที่ 123.com และกรอกข้อมูลรายละเอียดเหล่านี้คุณจะได้รับเงิน 1,000 บาทไปเลย นักเรียนคิดว่าบทสนทนานี้มีความน่าเชื่อถือไหมคะ ตอบหน่อยลูก น่าเชื่อถือไหมคะ บ่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ค่อยเอิ้น ไหนตอบหน่อยเร็ว น่าเชื่อถือไหมข้อความนี้ ไม่น่าเชื่อถือนะคะ ไม่น่าเชื่อถือ โอเค ชื่นใจหายใจคล่องคอหน่อย นะคะ อยู่ๆมีการบอกให้เราไปคลิกแล้วก็กรอกข้อมูลในเว็บไซต์แล้วเราจะได้เงินเนี่ยไม่น่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการเป็นไงคะ เอาข้อมูลของเราไปก่ออาชญากรรมอื่นๆได้นะคะ ต่อไปเป็นภาพคนกำลังทาสียีราฟนะคะ ภาพนี้เป็นภาพตัดต่อเอาลวดลายของยีราฟส่วนอื่นออกไป แล้วก็ใส่ภาพคนกำลังทาสียีราฟเข้ามา ภาพนี้ก็เป็นไงคะ มันเป็นภาพตัดต่อมันไม่มีความน่าเชื่อถือ คือยีราฟพอเกิดมาปุ๊บก็เป็นไงคะ เขามีลายในตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเป็นไง ไม่ต้องให้ใครมาระบายสีใส่นะ อันนี้มาดูต่อนะคะ มีข้อความห้ามกินยาพาราที่เขียนว่า 5P 500 บนแผง เพราะมันมีไวรัสมาซูโป ซึ่งเป็นสีขาวและเงามาก แพทย์แนะนำว่าเป็นไวรัสที่อันตรายที่สุดในโลก ล่าสุดเพื่อนที่เป็นหมอบอกว่าน่าจะเป็นไวรัสในหนู กรุณาแบ่งปันข้อความนี้กับทุกคนในรายชื่อผู้ติดต่อของคุณรวมทั้งครอบครัว เพื่อเป็นการช่วยชีวิตคนที่เรารัก จะมีไวรัสอยู่ในยาได้ไหมคะ ยาเนี่ยเขาเอาผงยาค่ะ แล้วก็ผงสาร สื่อยาเนี่ยพวกแป้งอะไรเงี้ยค่ะ มาอัดเป็นเม็ดนะคะ มีกระบวนการมีขั้นตอนการบรรจุลงแผง นักเรียนคิดว่าไวรัสจะเข้าไปอยู่ในยาได้ไหม ยาเม็ด ไม่ได้นะคะ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นยังไงคะ เป็น fake news เป็นข้อความเท็จนะคะ ไม่น่าจะเป็นจริงนะ เราไม่ควรที่จะส่งต่อ ถ้าเราเห็นเพื่อน หรือคนในครอบครัวเราส่งมา เราก็ควรจะบอกเขาว่า ข้อความนี้ไม่น่าจะเป็นความจริงนะคะ เราสามารถที่จะนำข้อความนี้ไปค้นหาใน Google ได้นะคะ search หาดูว่าเป็นเรื่องจริงชัวร์หรือไม่ชัวร์นะ อันนี้นะคะเฉลยนะคะ ไม่น่าเชื่อถือเป็นข่าวที่ไม่มีแหล่งที่มานะคะ ต่อไปมีคนบอกว่าเนี่ยจะเลิกเล่นโปเกมอนแล้วหลังจากมีการเล่นโปเกมอนจนเกิดอุบัติเหตุรถชนกันเป็นร้อยคันเลย แล้วก็ลงภาพมานะคะ ภาพนี้เป็นไงคะ เราต้องดูลักษณะการเดินรถนะคะว่าเป็นยังไงฝั่งซ้าย เดินรถสวนกับฝั่งขวานะคะ ซึ่ง มันไม่น่าใช่ประเทศเราละนะคะ ไม่น่าใช่ประเทศไทยละนะคะ ฉะนั้น ถ้าไม่ใช่ประเทศไทยเพื่อนเราเป็นคนไทยอยู่ในประเทศไทย เอาภาพนี้มาลงน่าจะเป็นไงคะ fake news อย่างหนึ่งแล้วนะคะ เพราะเอาภาพต่างประเทศมาลง นะคะ แล้วสอง เพื่อนเราจะจับโปเกมอนไปขับรถไปเป็นไปได้ไหมป.5 ป.5 ขับรถยนต์ไม่น่าเป็นไปได้นะคะ แสดงว่าจากข้อความนี้คือแหล่งข้อมูลไม่น่าเชื่อถือนะคะ แหล่งข้อมูลไม่น่าเชื่อถือนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าองค์การอนามัยโลก ออกประกาศเตือนห้ามใช้แผ่นอลูมิเนียมฟอยล์มาปิ้งย่างอาหาร เพราะอาจก่ออันตรายต่อสุขภาพ สมองตับไตหัวใจกระดูกนะคะ เป็นโรคอัลไซเมอร์ จากการได้รับสารโลหะหนักปนเปื้อนอาหารนะคะ ฟอยล์ห่ออาหารเนี่ยจะเห็นได้แบบพวกตามร้าน ปิ้งปลานะคะ ไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอามาห่อของที่ ต้องการใช้อบใช้อุณหภูมิสูง แล้วก็ต้องการให้เนื้อสัตว์เนี่ยมีความชุ่มชื่นอยู่นะคะ ทีนี้เขาต้องมีการทำไมคะ พัฒนาเทคโนโลยีมาแล้วนะคะ ว่าใช้แล้วมันไม่ปนเปื้อนกับอาหารนะคะ แสดงว่าข่าวนี้เป็นไงคะ ไม่น่าเชื่อถือนะคะ เราสามารถที่จะนำข้อความ ไปเป็นไงคะ ไป search หาไป ค้นหาในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ค้นหาข้อความที่ถูกต้องได้นะคะ อันนี้เลยคนเล่น Facebook จะเจอบ่อย อยู่ๆมีเพื่อนทักมาเธอช่วยเราหน่อย เรากระเป๋าตังหาย ไม่มีเงินกลับบ้านโอนเงินมาช่วยหน่อยนะ เดี๋ยวแบบว่า เพื่อนก็ทักขึ้นมาว่าอ้าวเธอกระเป๋าตังหายแล้วเธอเอาบัตร ATM ที่ไหนมากดล่ะ ไอคนที่ทักมาก็บอกว่าเดี๋ยวยืมของคนรู้จักให้โอนเข้าบัญชีนะ อันนี้เนี่ยมีวิธีการง่ายๆนะคะ คือ 1. ลองวิดีโอคอลทักไปดูค่ะ ถ้าเขากล้ารับวิดีโอคอลแปลว่าเขาน่าจะเป็นตัวจริงนะคะ 2ถ้าเรามีเบอร์เพื่อนเราโทรหาเพื่อนทันทีเลยว่าเนี่ย Facebook เธอทักมาหาเราขอยืมเงินเราบอกว่ากระเป๋าตังค์หายใช่เธอตัวจริงหรือไม่นะคะเราต้องเป็นไงคะทำการตรวจสอบสำรวจก่อนที่จะโอนเงินให้เพื่อนนะคะเพราะมิฉะนั้นจะเป็นยังไง เราอาจจะเป็นไงคะเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะคะก็คือเพื่อนเราอาจจะโดนแฮ็ก Facebook แล้วก็ใช้ Facebook ของเพื่อนเราเนี่ยมาขอยืมเงินหรือบางทีทำ Facebook ปลอมให้เหมือนกับ Facebook ของเพื่อนเราแล้วก็ทักมาขอยืมเงินนะคะเราต้องเป็นไงคะระมัดระวังนะคะระมัดระวังใช้วิจารณญาณในการคิดนะคะว่า ข้อความอย่างนี้เนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนเราตัวจริงหรือไม่นะคะ สรุปนะคะข้อมูลที่ได้รับจากโปรแกรมสนทนาไม่ว่าจะเป็นรูปภาพข่าวสารโฆษณาหรือข้อความต่างๆมีทั้งข้อมูลที่เป็นจริงและข้อมูลที่หลอกลวงดังนั้นจึงต้องพิจารณาตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะอันนี้ก็เป็นบทสรุปนะคะเป็นบทสรุปของ สิ่งที่เราเรียนกันวันนี้นะคะว่าถ้าเราเห็นรูปภาพเห็นข่าวสารเห็นโฆษณาใดๆก็ตามนะคะเราจะต้องใช้วิจารณญาณนะคะคิดดูแล้วก็ต้องลองตรวจสอบข้อมูลดูนะคะ ว่าน่าเชื่อถือหรือไม่นะคะก่อนที่จะกระทำการใดๆไปนะคะเพื่อให้ มันไม่เกิดโทษกับตัวเราไม่เกิดอันตรายกับตัวเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะมีการบ้าน